การที่ได้ห้องตรวจหาเชื้อพระราชทาน ผมก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมากครับ ชาวบ้านได้มาตรวจได้ง่ายมากขึ้น ความปลอดภัยสูงมากครับ
นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนสงกรานต์แล้วคือพอธุรกิจต่างๆปิดนั้นทุกคนกลับบ้านกลับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเลยนะครับเขาจะเอาอะไรกินเพราะนั้นเป็นนโยบายของพระองค์ท่านมาเป็นเวลานานแล้วคือสร้างแหล่งอาหารในพื้นที่ของประชาชนนั่นเองเราก็มีศูนย์เมล็ดพันธุ์ต่างๆแล้วก็ทำการแจกจ่ายออกไปนะครับหลังบ้านปล่อยให้ว่างๆไว้ก็เอาเม็ดนั่นไปใส่เม็ดนี่ไปใส่อีก30วันข้างหน้าเราก็ได้กินแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
มาข่าวดีครับวันนี้ครับ0 รายอีกเช่นเคยนะครับกับวันนี้ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสม อยู่ที่ 3,037 ราย แล้วก็หายป่วยเพิ่มขึ้น 2,910 ราย เสียชีวิตไม่มีเพิ่มขึ้นนะครับยังคงที่ 56 ราย
เป็นไปได้ยากนะคะ แล้วการรวมกลุ่มของเขาเนี่ยเป็นการอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันค่อนข้างยาว อย่างน้อยก็ 1 วันก็เกินกว่า 5-6 ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งเด็กสัมผัสหรืออยู่ในระยะพื้นที่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ต้องมีความระมัดระวังอย่างมาก
นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ โดยรวมการแก้ปัญหาโควิด -19 เป็นยังไงเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่ายอดเยี่ยมผมใช้คำว่ายอดเยี่ยมแก้ไขปัญหามาอย่างถูกทาง นะฮะแล้วก็ทำให้ภาพรวมของประเทศดีขึ้นก่อนหน้านี้เกิดโควิด -19 รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์บอกว่านะฮะมันแค่เป็นเพียงไข้หวัดไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรรัฐมนตรีบอกว่าเป็นเพียงไข้หวัดเท่านั้น นะฮะ ลุงตู่ก็สู้ๆแบบเหนื่อยๆนะก็ผอมๆกันหล่องเลยแล้วก็จนถูกตำหนิต่อมาก็ปรับกลยุทธ์ที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยก็วาง3ยุทธการ3ยุทธการเสร็จกระจายบึ้ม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  จนได้รับคำชมเชยจากอารยประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้น เรื่องสถานการณ์โควิด -19 ฮะ ล่าสุดก็มติคณะรัฐมนตรีได้มีการนะสรุปแล้วว่าจะ <coughs> มีการต่อพรกฉุกเฉินออกมานะครับฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรต่างค้านนะฮะที่จะให้มีการต่อพรกฉุกเฉินนะครับแกนนำต่างๆก็ เรียกร้องให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินในทันทีเรียกร้องให้มีการเปิดเรียนในทันทีซึ่งก็เป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียไปฟังการแถลงการของฝั่งรัฐบาลนะเขามีการแถลงการอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบัน
โชคดีอย่างยิ่งเลยนะฮะที่พระเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะท่านก็ได้พระราชทานนะฮะห้องตรวจหาเชื้อ Modular Swab Unit เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ปกติเราต้องใส่ชุด PPE สิ้นเปลืองรวมถึงมีความเสี่ยง แต่พอมามีห้องนี้ปุ๊บหมออยู่ข้างในคนไข้อยู่ข้างนอก เป็นห้อง negative กับห้อง positive เพราะฉะนั้นโอกาสติดเชื้อไม่มี
การที่ได้ห้องตรวจหาเชื้อพระราชทาน ผมก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมากครับ ชาวบ้านได้มาตรวจได้ง่ายมากขึ้น ความปลอดภัยสูงมากครับ
เมื่อมีการระบาด ในระดับประเทศตอนนั้นก็รับคนไข้เข้ามาตลอดจนกระทั่งมีคนไข้สูงสุดก็คือที่38คนแล้วก็จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นศูนย์แล้วนะครับทุกคนปลอดภัยแต่ว่าเราก็ยังหยุดเรื่องนี้ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะต่อไปเนี่ยคงจะเป็น2เรื่องนะอันที่1ก็คือเรื่องป้องกันเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าจะไม่มีใครป่วยเป็นโควิดแล้วเราจะต้องมีระบบมืออุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่ใช้ป้องกันทั้งหมดถ้าในอนาคตเชื้อโควิดหมดเนี่ยมันก็จะเป็นห้องตรวจสำหรับโรคติดต่อวัณโรคปอดหรือว่าโรคติดต่อทางเดินหายใจอื่นๆ
คลินิกสำหรับตรวจคนไข้โรคระบบทางเดินหายใจ ซึ่งก็ใช้พื้นที่บริเวณลานจอดรถ แต่ว่าจะค่อนข้างร้อน ผมคิดว่าด้วยพระราชวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นของบุคลากรทางการแพทย์ จึงได้พระราชทานห้องสำหรับตรวจหาเชื้อ จะทำให้เกิดความมั่นใจขึ้นนะครับ ว่าทั้งในส่วนคนไข้เองเนี่ยก็จะลดการที่จะแพร่เชื้อออกไปสู่ข้างนอก ในส่วนแพทย์เองเนี่ยครับแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย แล้วก็เป็นส่วนที่กระตุ้นให้ทางโรงพยาบาลเองสร้างในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่จะช่วยกันในการดูแลรักษาคนไข้เกี่ยวกับโรคติดเชื้อทางระบบหายใจด้วยครับ
นิยามที่เขาพูดว่า new normal คือการใช้ชีวิตเนี่ยเราอาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยดูแลตนเองมากขึ้น เพราะว่าถ้าเรารับเชื้อการตรวจสวอปทุกวันเป็นไปไม่ได้ แต่บางทีเราตรวจไปเสร็จ เราก็อาจจะไปรับเชื้อใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นการป้องกันตนเองก็ตามกระทรวงสาธารณสุขแนะนำแพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ แม้กระทั่งพนักงานเปลทุกคนพร้อมสู้หมดงานจะหนักขนาดไหนทุกคนยินดีสู้เต็มที่ ถ้าทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดี โอกาสที่จะรับเชื้อ โอกาสที่จะแพร่เชื้อก็จะลดลง ก็จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงตั้งมูลนิธิมาเพื่อการนี้มีปัญหาอะไรมีเหตุการณ์อะไรที่ยุ่งยากเกิดขึ้นในประเทศนั้นก็เป็นหน้าที่ของมูลนิธิจะต้องเข้าไปช่วยนะครับในคราวนี้พอเกิดขึ้นนั้นเราก็มาจำแนกเลยว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ปัญหาได้3เรื่องด้วยกันประการที่1ความเสี่ยงของบุคลากรทางด้านการแพทย์2คนตกงาน3คนกลับบ้านใน3ส่วนนี้เราจะทำยังไงประการแรกที่สุดก็พยายามให้ความปลอดภัยกับบุคลากรทางด้านสาธารณสุขอย่างมากที่สุดเลยแล้วก็เผอิญ SCG ก็มีนวัตกรรมในเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็ออกแบบเรื่องหุ่นยนต์ขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมานะครับใครมีดีอะไรต่ออะไรใช้พัฒนามีเงินซึ่งได้รับการบริจาคขึ้นมาแล้วก็ออกมาจ่ายเงินให้เขาไปทำเครื่องข่าวต่างๆแล้วก็ทำการแจกไปตามโรงพยาบาลต่างๆที่ต้องการนะครับ ในส่วนที่2นั้นผมคิดว่าเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วหลายคนตกงานระยะสั้นก็ดีระยะยาวก็ดีนั้น แล้วก็มีศูนย์อบรมอาชีพถ้ามีทุนรอนสักนิดนึงอาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ในส่วนนั้นเราก็ทำไปเรื่อยผ่านเว็บไซต์ออกไปในส่วนที่3นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนสงกรานต์แล้วคือพอธุรกิจต่างๆปิดนั้นทุกคนกลับบ้านกลับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเลยนะครับ เขาจะเอาอะไรกินเพราะนั้นเป็นนโยบายของพระองค์ท่านมาเป็นเวลานานแล้วคือสร้างแหล่งอาหารในพื้นที่ของประชาชนนั่นเองเราก็มีศูนย์เมล็ดพันธุ์ต่างๆแล้วก็ทำการแจกจ่ายออกไปนะครับหลังบ้านปล่อยให้ว่างๆไว้ก็เอาเม็ดนั่นไปใส่เม็ดนี่ไปใส่อีก30วันข้างหน้าเราก็ได้กินแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราฝึกทหารเกณฑ์ให้มารู้เรื่องเกษตรด้วยเวลากลับบ้านจะไปประกอบอาชีพได้ก็ไม่รู้ว่าเอื้ออะไรกันได้ช่วยอะไรกันได้สังคมนั้นมูลนิธิก็จะออกไปทำก็อย่างน้อยก็บรรเทาความทุกข์ให้ลงน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ท่านผู้ชมครับ เน้นย้ำอยู่เสมอสิ่งที่เราประสบความสำเร็จมาได้ณวันนี้นี่คือการมีหน้ากากอนามัยส่วนบุคคลทุกๆคนมีบางคนมีมากกว่า1ชิ้นนะครับบางคนทำเป็นเรื่องของแฟชั่นต่างๆได้สวยงามก็นำเรียนว่านี่คือสิ่งที่เป็นอาภรณ์ติดกายเลยนะครับนี่คือต้องมีทุกๆท่านเวลาท่านจะอยู่ที่บ้านกับคนหลายๆคนหรือออกนอกบ้านจำเป็นอย่างยิ่ง ครับวันนี้ผมจะแบ่งเป็น2ช่วงช่วงแรกจะสรุปสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 ตามที่เคยได้ทำแต่วันนี้มีประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นจากการประชุม ชุดสบคชุดใหญ่นะครับที่ท่านผอ.สบค ในนามของทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้าประชุมแล้วก็มีเนื้อหาสาระที่สำคัญ ผมจะได้ใช้เวลาในช่วงที่2นะครับนำเรียนในรายละเอียดซึ่งจะเกี่ยวข้องกับขั้นตอนถัดๆไประยะเวลาถัดไปของการผ่อนคลายด้วยนะครับ มาข่าวดีครับวันนี้ครับ0 รายเช่นเคยนะครับกับวันนี้ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสม อยู่ที่ 3,037 ราย แล้วก็หายป่วยเพิ่มขึ้น 2,910 รายเสียชีวิตไม่มีเพิ่มขึ้นนะครับยังคงที่ 56 ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็ลดน้อยลงเหลืออยู่ 71 ราย แต่0 รายในวันนี้ที่ว่าไม่ได้ศูนย์แบบเต็มที่นะครับ บังเอิญว่าเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่าทาง State Quarantine แห่งหนึ่งยังมีผลที่รอตรวจอย่างเป็นทางการนะครับ ในเช้าวันนี้น่าจะมีการยืนยันออกผลนี้ก็เลยทำให้ตัวเลขศูนย์นี้ ยังวงเล็บไว้2รายคือมีรายที่กลับมาจากอียิปต์กับอินเดียนะครับซึ่งอยู่ในกระบวนการของการรายงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับก็ยังให้ได้ชื่นชมว่า2รายนี้ถือเป็นรายที่นำเข้าเชื้อจากต่างประเทศแต่0รายก็คือยังไม่มี รายงานในพื้นที่ของประเทศไทย เรื่องของสาระสำคัญในการ ประชุมสบคชุดใหญ่ขออนุญาตใช้พูดคำนี้นะครับซึ่งประกอบด้วยท่านผอ.สบคท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆและ ปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ท่านนายกได้กล่าวชื่นชม นะครับ โดยท่านได้กล่าวถึงว่าทั่วโลกได้ชื่นชม ประเทศไทยที่ได้มีการป้องกันควบคุมโรค โดยการให้ความรู้กับประชาชนจนสามารถควบคุมการแพร่ระบาด โรคได้ในระดับต้นๆของโลกนะครับ มีตัวอย่างของทางท่านเอกอัครราชทูต รัฐคูเวตประจำประเทศไทยนะครับได้เข้าพบท่านแล้วก็ได้กล่าวชื่นชมการทำงานทางด้านการจัดการกับโควิด -19 ในประเทศไทย ก็ได้ชื่นชมว่า ไทยเราเนี่ยมีการดูแลแรงงานของไทยที่อยู่ในต่างประเทศอย่างดี แม้กระทั่งการนำกลับมาอะไรทั้งหลายเนี่ยชื่นชมในตรงนี้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านก็ยังพูดถึงว่าแรงงานไทยก็เป็นที่ต้องการของต่างชาติก็อยากจะให้มีการเชื่อมการทำงานในทุกๆระดับจากผลงานที่ดีของคนไทยนี้ถูกขยายวงกว้างออกไปนะครับให้มีความร่วมมือกันหลายๆด้าน ทั้งในการพัฒนาประเทศทั้งในเรื่องแรงงานในการลงทุนในการทำเศรษฐกิจต่างๆนี่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่พวกเราร่วมมือร่วมใจกันไม่ได้แค่ เฉพาะพวกเราอยู่ในประเทศเท่านั้นชื่อเสียงเราขจรกระจายไปแล้วทำให้ชาติอื่นๆเข้ามามองดูและเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ท่านได้กล่าวถึงเรื่องของการผลิตวัคซีน ซึ่งก็ได้แจ้งไว้ว่า ต้องบอกถึงความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับจริงๆแล้ววัคซีนเป็นเรื่องที่ โลกที่พัฒนาทั้งหลายนี้ก็พยายามที่จะช่วยกันทำ ทุกๆแห่งมีการให้ข่าวนะครับว่าประสบความสำเร็จในระดับต่างๆของไทยเราก็มีการให้ข่าวในการประสบความสำเร็จเหมือนกันยังอยู่ในระดับสัตว์ทดลองแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับมันมีอีกหลายขั้นตอนตรงนี้ต้องระมัดระวังในการที่จะต้องสื่อสารเพราะว่าจะเกิดความคาดหวัง ในประเด็นที่ไม่สอดคล้องกัน พอเข้าใจว่า พูดว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่สำเร็จในขั้นตอนที่อยู่ในระดับของสัตว์เท่านั้นเองยังต้องมีขั้นตอนต้องใช้เวลากันเป็นปีนั่นก็จะทำให้ มีความเข้าใจผิดบอกอ้าวถ้าได้วัคซีนมาแล้ว ก็ผ่อนปลนสิผ่อนคลายสิไม่ต้องมีพรก.สิอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับนั้นการสื่อสารตรงนี้ผมเลยต้องขออนุญาตมาเน้นย้ำนะครับว่าไทยเรา เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น
ทำไมห้างเปิดได้แต่โรงเรียนยังเปิดไม่ได้ครับ
ด้วยกลุ่มเป้าหมายอย่างที่ว่านะคะว่ามันเป็นการรวมกลุ่ม ของวัยเด็ก ซึ่งบางช่วงชั้นท่านก็เป็นที่เข้าใจกันดีว่าการจะทำให้เด็กระมัดระวังตัวเองตลอดเวลาโดยไม่เข้าใกล้กันเลย ก็เป็นไปได้ยากนะคะ แล้วการรวมกลุ่มของเขาเนี่ยเป็นการอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันค่อนข้างยาว อย่างน้อยก็1วันก็เกินกว่า 5-6 ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งเด็กสัมผัสหรืออยู่ในระยะพื้นที่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ต้องมีความระมัดระวังอย่างมาก แล้วก็ส่วนใหญ่อย่างที่เรียนตอนต้นนะคะเด็กๆกลับไปที่บ้านมันคืออีก100ครอบครัว ซึ่งอาจจะมีสมาชิกอีกจำนวนมากหรืออีก 1,000 ครอบครัว บวกกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวนี้มันก็คือสิ่งที่ต้องให้มั่นใจและรอบคอบว่าเราสามารถดูแลแต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังให้ความมั่นใจว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานเตรียมการเพื่อจะทำให้โรงเรียนเนี่ยสามารถทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องการเรียนรู้ให้กับเด็กๆได้นะคะ
โดยภาพรวมสถานการณ์ของโควิด -19 ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นเป็นศูนย์ไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยตามยุทธการที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนแล้วก็ท่านผู้ชมไว้ นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ นะฮะสสฝั่งก้าวหน้าก้าวไกลของเขาเนี่ยนะฮะก็เรียกร้อง นะครับว่าจะต้องมีการเปิดเรียนยกเลิกพรกฉุกเฉินก็อ้างโน่นนี่นั่นว่าเกิดความไม่ทัดเทียมไม่เสมอภาคนะครับอ้างเรื่องรัฐบาลเนี่ยจะเอาประเด็นนี้ในการต่อพรกฉุกเฉินนะฮะเพราะกลัวม็อบนะผมเรียนในประเด็นแรกนี้ไปก่อนนะครับว่า ปัจจุบันใน สถานการณ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องต่อพรกฉุกเฉินไปก่อนเพราะว่าสถานการณ์ภายในประเทศยังไม่เรียบร้อยต้องเคลียร์ภายในประเทศให้จบ พอเคลียร์ภายในประเทศจบก็ต้องมาเคลียร์ต่างประเทศเพราะกฎหมายที่ใช้อยู่ปัจจุบันไม่ใช่เฉพาะพรบการบินสำหรับต่างประเทศนะครับยังมีพรบทางบกพรบทางน้ำที่เกี่ยวข้องการสั่งปิดสั่งเปิดจึงเป็นอำนาจตามพรกฉุกเฉินซึ่งมีความจำเป็นก่อนนะครับขณะเดียวกันสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยภายในประเทศมันดีขึ้นก็จริงตามลำดับเพราะเราร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะเราแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าเปิดต่างประเทศปุ๊บถ้ามันกลับมาฟูอีกเนี่ย ก็ต้องกลับเอาพรกมาใช้นะเหมือนว่าก็คงไว้ก่อนไม่ได้เสียหาย ส่วนเรื่องของการชุมนุมเนี่ยสามารถทำได้ไหมล่าสุดพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เสแดงก็บอกสามารถทำได้เป็นสิทธิเสรีภาพที่ประชาชนจะสามารถทำได้ก็ชุมนุมเลยนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาปี 2400 400 กว่าเนี่ย254 กว่า 2542จำไม่ผิดนะพรกฉุกเฉินขึ้นมาตอนนั้นยังไม่มีพรกชุมนุมพรบชุมนุมนะมีพระราชบัญญัติการชุมนุมปัจจุบันมันมีพระราชบัญญัติการชุมนุมแล้วการจะจัดแฟลชม็อบการจะจัดม็อบใหญ่ม็อบเล็กม็อบกลางม็อบชุมนุมโน่นนี่นั่น สามารถทำได้แล้วก็ต้องไปขอกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่ามันจะมีอิทธิพลอะไรเรื่องของพรกฉุกเฉินไหมไม่มีอิทธิพลอะไรแล้วนะก็ไปใช้พรกฉุกเฉินถ้าพูดถึงการกระทำความผิดนะก็สามารถชุมนุมได้ก็ปัจจุบันผมก็เห็นมีคนชุมนุมอยู่นะก็ไปขออนุญาตกันก็ไปทำกันนะครับในตามท้องที่ต่างๆซึ่งสามารถทำได้ชุมนุมได้ไหมก็เป็นสิทธิเสรีภาพทำได้ทำเลยเรื่องพรกฉุกเฉินที่เกี่ยวกับศูนย์ควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินการแพร่ระบาดโควิด -19 มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่นักการเมืองฝั่งฝ่ายค้านจะเอาเรื่องของเหล่านี้มาเกี่ยวข้องกับการเมืองในสถานการณ์ที่ประเทศชาติกำลังวิกฤตนะผมใช้คำว่าวิกฤตกำลังวุ่นวาย ตัวเลขทั่วโลกนะฮะ 5.1 ล้านนะครับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆฮะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ4เท่า3เท่านะ จากเดิมนะที่ก่อนวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2563 เนี่ยนะครับมีคนติดเชื้ออยู่ 1.5 ล้านคนตอนนี้ 5 ล้าน1นะครับใน พรรคการเมืองพรรคก้าวไกลก้าวหน้ากลุ่มก้าวหน้าก้าวไกลของเขาเนี่ยนะก็เรียกร้อง นะครับที่จะให้ มีการเปิดการเรียนการสอน นะครับปัจจุบันการเรียนการสอนในประเทศไทยเนี่ยจะเปิดจริงจังในวันที่ 1 กรกฎาคมแต่ปัจจุบันเข้าสู่กระบวนการทดลองนะครับการทดลองก็ให้มีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวเป็นการชั่วคราวเริ่มในกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทำไมเป็นแบบนั้น เพราะในประเทศฝรั่งเศสซึ่งมีการเปิดเรียนอย่างกระทันหันในประเทศ เกาหลีใต้เปิดเรียนกระทันหัน นะฝรั่งเศสมีผู้ติดเชื้อพุ่งพรวด70คนนะในเกาหลีใต้เปิดวันแรกผู้ติดเชื้อ2คนปิดทันทีเลยนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศไทยได้มีมาตรการการเตรียมพร้อมไว้แล้วได้ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชน พ้นภัยแบ่งเป็น3ยุทธการนะครับ1ยุทธการป้องปรามนะ2ยุทธการเยียวยา3มาตรการฟื้นฟูนะครับในเรื่องของการป้องปรามเรายังคงใช้เรื่องของโควิด -19 ด้วยวิธีการแก้ไขเปิดการเรียนปกติเลื่อนไป1เดือนปกติเกิดวันที่1พฤษภาเลื่อนไปวันที่1กรกฎาคมและให้เรียนออนไลน์ทุกคนต้องปรับสภาพทุกอย่างไม่เหมือนเดิมดีกว่า ส่งเด็กออกไปเสี่ยงภัยติดเชื้อโควิด -19 นะครับปัจจุบันหลายๆประเทศเริ่มต้นจากสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสและ นะ ในเกาหลีใต้กำลังเผชิญเรื่องของการเด็กติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเราไม่ควรเสี่ยง นะฮะถามว่าหลักคิดเหล่านี้เตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่แรกหรือยังว่าไม่ควรเอาเด็กไปเสี่ยงต้องเรียนออนไลน์ก่อนก็เตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าแล้วรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้เด็กควรจะเป็นมาตรการสุดท้าย ที่จะเข้าสู่กระบวนการเรียนก็เรียนออนไลน์แค่เทอมแรกแค่นั้นเองนะครับถ้าทุกอย่างดีขึ้นก็เทอม2ก็กลับเข้าเรียนปกตินะเป็นการชั่วคราวไม่เรียนถาวรนะครับก็วิธีการเรียนก็มีทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับทั้งดาวเทียม ทั้งทีวีปกติและครูสอนตรงนะทั้ง3ยุทธวิธีนี้สามารถที่จะมาใช้การเรียนการสอนได้ในระหว่างเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งสถานการณ์ทั่วโลกยังไม่ปกตินะฮะเรายังเปิดภายในประเทศยังไม่จบเลยจะเปิดนอกประเทศแล้วนะฮะถ้าเปิดนอกประเทศต่อเนี่ยสถานการณ์มันต้องตีกลับมา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องป้องกันไว้ก่อนเรื่องของสภาวะ เศรษฐกิจภายในประเทศเราจะเปิดนะครับเราจะเปิดภายในประเทศภายในเดือนพฤษภามิถุนาเราก็จะเปิดต่างประเทศบางคนบอกว่าเอ๊ะในต่างประเทศเนี่ยนะฮะข้าวของอาหารเนี่ยส่งได้หรือเปล่าก็ส่งได้ปกติเครื่องอุปโภคบริโภคฮะยังส่งเข้าออกได้ตามปกติทั้งนอกในประเทศนะสามารถส่งออกส่งเข้าได้ตามปกติแต่เฉพาะการเคลื่อนไหว การเคลื่อนย้ายประชากรเท่านั้นซึ่งปรากฏว่ามีการหลบหนีเข้ามาเนี่ยตรงนี้เจ้าที่ก็ทำการจับกุมโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จับกุมเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็เอาเข้าศูนย์กักโรคซึ่งก็มีทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติที่หลบหนีมาไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเขมรและมาเลเซียนะฮะเพราะว่าในหลายๆประเทศเขาอ้างว่าอดอยากซึ่งตอนนี้ของอุปโภคบริโภคยังคงมีการส่งต่ออย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆประเทศเดินทางมาพบนายกรัฐมนตรีชมเชยว่าเป็นผลงานที่ดีเป็นผลงานที่ถูกต้องนะครับเบลเยียมแล้วก็อีกหลายประเทศเลยนะครับก็มาพบบอกว่าทำให้ถูกต้องแล้วก็เขาจะเอาวิธีของประเทศไทยเนี่ยไปปฏิบัติเนี่ยหลายประเทศน่ะมองไทยเป็นตัวแบบ ในการที่จะแก้ไขปัญหาโควิด -19 นะครับ ส่วนเรื่องของข้าราชการเกษตรจำนวน 9.1 พันคนเนี่ยที่ปรากฏว่าอ้างว่ามีมติรัฐมนตรีนะครับสามารถที่จะได้รับเงินเยียวยาได้ปรากฏว่าสรุปไม่ได้นะจบนะฮะเรื่องก็มีแค่นี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ โดยรวมการแก้ปัญหาโควิด -19 เป็นยังไงเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่ายอดเยี่ยมผมใช้คำว่ายอดเยี่ยมแก้ไขปัญหามาอย่างถูกทาง นะฮะแล้วก็ทำให้ภาพรวมของประเทศดีขึ้นก่อนหน้านี้เกิดโควิด -19 รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์บอกว่านะฮะมันแค่เป็นเพียงไข้หวัดไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรรัฐมนตรีบอกว่าเป็นเพียงไข้หวัดเท่านั้น นะฮะ ลุงตู่ก็สู้ๆแบบเหนื่อยๆนะก็ผอมๆกันหล่องเลยแล้วก็จนถูกตำหนิต่อมาก็ปรับกลยุทธ์ที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเขาวาง3ยุทธการ3ยุทธการกระจายบึ้มบึ้มบึ้ม จนได้รับคำชมเชยจากอารยประเทศนะครับสิ่งเหล่านี้คงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ทุกอย่างมีเหตุผลเนี่ยมันใช้เวลาถามว่ากลัวม็อบหรือเปล่าไม่เห็นต้องกลัวเลยนะครับแล้วคนจำได้ไหมฮะบอกว่าวันที่ 22 พฤษภาคมพุทธศักราช 2563 เสแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์บอกว่าเขามาแน่ 22 เนี่ยมันจะมาแน่นอนนะปรากฏว่าไปติดป้ายหน้ากองทัพบกนะครับไปติดป้ายที่ อะไรนะฮะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะอ้างว่าเป็นกลุ่มนักศึกษาก็เป็นกลุ่มเสื้อแดงนะไปติดป้ายนะบอกม็อบจะมาผมบอกเป็นไปไม่ได้มาไม่ได้ไม่มีกำลังหรอกชัดเจนนะฮะไม่มีกำลังอย่างที่ผมเรียนไว้ไม่พอหรอกนะครับนี่คือสถานการณ์โดยรวมฮะ ตอนนี้ม็อบจะเกิดขึ้นไหมจะบอกมีม็อบไม่มีม็อบก็ไงปิดป้ายได้ไงบอกว่าเลิกพรกฉุกเฉินนี่ไงป้ายก็ไปปิดนี่ไงก็ชุมนุมเลยผมบอกไงมาเลย22ชุมนุมเลยสุดท้ายไม่มีได้แต่เขียนด่า แสดงความคิดเห็นทางการเมือง ก็แสดงความคิดเห็นได้เห็นไหมฮะถ้าว่าไปตามพรกฉุกเฉินมันแสดงความคิดเห็นไม่ได้มีความผิดนะตอนนี้ก็แสดงความคิดเห็นได้ตามปกติพอแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ตามปกติก็เอามาผูกเรื่องของโควิด -19 ซึ่งคนละเรื่องกัน นะสถานการณ์ตอนนี้ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญนะยึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญไม่ได้ยึดประโยชน์ของใคร นะครับตอนนี้โควิด -19 จะดีขึ้นในประเทศไทยในเชิงสถิติผมเรียนไว้ตั้งแต่วันที่3พฤษภาคมตัวเลขโควิด -19 จะเริ่มดีขอไปวันที่12พฤษภาจะเริ่มดีขึ้นเห็นไหมฮะตัวเลขดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์จากนี้ไปจะเริ่มดีขึ้น นะครับการชุมนุมของม็อบจะมีไหมผมว่ายากอะยากเพราะว่ามันมีหลักวางไว้หมดแล้ว นะครับที่จะไปปลุกคนปลุกอะไรคงไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายไม่ง่ายมันมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะที่ปลุกม็อบไม่ได้ไม่ใช่ว่าคนกลัวหรือว่าไม่ใช่กลัวเพราะโรคระบาดไม่กลัวไม่มีใครกลัวแล้วตอนนี้นะครับเขารู้ว่าต้องวิธีการป้องกันยังไงในฮ่องกงมีการชุมนุมแล้วนะครับในหลายประเทศในชิลีมีการจลาจล ไม่พอใจเรื่องของการล็อกดาวน์ผมบอกไงต้องมีมาตรการค่อยๆทำเย็นๆไม่งั้นมันจะเกิดการชุมนุมในอินเดียบังกลาเทศแล้วก็ชิลีที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งหลักที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเนี่ยในเดือนเมษายนต้องล็อกดาวน์ในเดือนพฤษภาคมต้องปลดล็อกดาวน์ภายในประเทศในเดือนมิถุนายนจะต้องดำเนินการ ปลดล็อกดาวน์นอกประเทศให้จบแล้วก็มันจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ